น่าจะถูกกว่าเมื่อวานถูกกว่าเมื่อวาน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เลิกเท่าไหร่
จังถูก
บรรยากาศงานมื้อนี้
ก็ไม่เกิน
เข้า
เขาแบบ10 บาท
นั่นนี่
เออ
บรรยากาศกะยามแลงกะเย็นสบาย
บ้านไม่ใช่แมว ป้าแมวป้า
ยังเขาไปในซอย
นั่นล่ะป้าแมว
เออ
เข้าแล้วบ่
ห้องน้ำอยู่ใส่ผู้บัตรที่นี่
โอ้ย
ห้องน้ำ10 บาททั้งหน้าเถอะ
มีแต่อันหมองร้านค้า
เงินตาแมวเงินตาแมว
มีแต่ชักโครก
แมวกับแมวบ่
แม่เจ้าก็ต้องยกอันตัวนี้ไปตั้งไว้ให้เขา
ตั้งไว้ให้มาหน้าบ่
เออ
นี่อย่าง
อันเด้
คือมานั่งกินลม
คืออันคือจะกินนั่นกุ้งอิ่มคักน้ำเหมือนเหมือนจักโล
ไข่
นั่นกุ้ง2 โลกินฮอดก็บ่เบิดพอโล
ตาซ้ายคือจะหา
นี่กินน้ำกันจ้ะ
เออ
ที่ไหนกัน
บ่ได้พากันอันนี้ปานนั้น
กุ้งแช่ดี
โก้บ่
เออ
แกก็บอกแก
เนี่ย
บอกมันเอามา
ได้กินกุ้งพี่น้อง
พากันแต่งตัว
ตั้งอกตั้งใจนวดเบิ่งกันเนี่ย
เออ
เฮ็ดนวด
ถ้าเขานวดแห้งๆกระจมมาเฮาดิ
นอนอิ่มบ่นี่เป็นบ่สดชื่นด้วยเด็ก
โอ้ยบ่ต้องดับซุมือ
แก
อาการแบบนี้ค่อยชินล่ะ
ข่อยชินแล้ว
เออ
ข่อยบ่โวยบ่ไหวแล้วแม่นบ่แม่
แต่ว่าเข้าใจอยู่ดอกว่าอากาศร้อนร้อนมัน
ค่อยเงียบ
ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่โพด
เฮ็ดหยัง แม่นมันร้อน บัดนี้ฝนตกตกหนักเด้เพราะว่ามันร้อนแฮงเหมือนมันหนาวแบบหนาวปีนี้ก็หนาวมากนะตอนเราหนาวใช่ไหม
มึง
คันอันอยู่ห้องเฮาก็เปลืองแอร์คันอยู่ข้างนอกก็เปลืองอันน้ำมันรถ
ไม่ถ้ามันตกมันจะตกแรงไงก็ดูสิมันหนาวมากใช่ไหมก็ว่าฮ้อนแฮงนี่เนี่ยเลยฮ้อนแฮงอีหลี
ไปซื้อเปิ้นปลาทูแบบไอ้พ้อยให้น่ะมากิน
ตาคอยคาดไว้เลย บัดนี้คันฝนตกมันตกแฮงนี่มันนี่มานาตกแบบตกบักคักได้ทะเบิงบ่เสียข่อยไปทะเบิงเลยนะฤดูฝน
ไปเซเว่นบ่
เอารับรับรับกินกิน
ไปพี่น้องบัดนี้ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนค่ะค่ำละค่ะเล่นตะเวนค่ะ ตอนนี้ก็สิประมาณเวลาตอนนี้เวลาจะสอง
งานเริ่มก็บ่แม่นทุ่มหนึ่งบ่เห็นว่ามื้อนี้
จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะยังไม่แต่งหน้าเลย
สบาย
ทุเรียนกินว่ามันกินยังว่า
เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
กินบ่กินเลย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะมาทายพี่น้องมึง
เรา
ในของบอส ยังมาสะดวกไหมครับนี่
ก็คนมีคอยลอยเอเล่อยู่นี่เมตุ๊กตาตัวนี้เฮียตุ๊กตาตัวนี้ฮาแพนเฮียมียูไม่ดูแล้วเก็บไว้ให้
เฮียอยู่ไสล่ะ
ถึงหา
โอ
บ่มันอั
้
เออไม่ดูแล้วเก็บไว้ให้
นนั้นแต่ว่ามันก็เหม็นโพด
เมื่อคืนนี่แหม
คนเล่นดูแล้วต้องไปตามหา
ตะกี้อัน
ขอบคุณหลายๆ
อิหยังก็เห็นอันน้องผู้หนึงเนาะเพิ่นนั่น
นั่งเล่นแหละพ่อ
ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่งามอู้แม่เม็ดน้อยๆเนาะ
อัน
หวานบ่
ผู้หวานไปเลยดิอัน
กำลังไปล่ะ
อยู่หน้างานนี่160
แค่ขี่ผ่านมาโล130
อยู่ไส
อันนี้มองทางถนนใหญ่มานี่ล่ะ
นี่มันก็160บัดนี้แฟนเขาไปเรียนเนาะโลกว่าๆทำเป็นข้าวมาได้เกือบศอกได้เกือบโลแม่
แต่ว่าอัน
เขา
เห็นจั่งซี้แล้วคิดฮอดอันบ้านเรา
เรียกปิ่นก็ได้หลายเนาะ
มันถูก
เขาเรียกเป็นก็ได้บอกหลายเขาว่าเอ้าเขาว่าซื้อมาเท่าไหร่เจ้าบ้านเนี่ย
เอามันไป
208 บาทเอ้า
ไปแม่
คือจะได้หลายแค่คือแบบเป็นหน่วยประทัน
ไปน้ำหากองเครื่องสำอางอ่ะ
คนเรียกเป็นเนาะอันนี้คนเรียกแล้วรถเด้
สิไปนำหาไสล่ะแม่
ใส่ล็อกล็อกทั้งนั้นอันแรก
ให้เขาเรียกแล้วรถเขาเรียกทุเรียนบ่เป็น
หามันแล้วมันบ่เห็น
บ่แม่นเขามาแล้วบ่
อือฮึ
เออเขาบ่มาเราสิไปนำหาได้จั่งใด
อยากให้เขาแต่งหน้ายามใด
เขาไปเรียนเขาไปแต่งหน้าก็ทุ่มครึ่งแล้วมันนะโอ้6
ไปอาบน้ำบ่
โมงครึ่งแล้ว
ฮัลโหล
คือว่าเริ่มทุ่มหนึ่ง
เรียนทุ่มครึ่งคิดว่า
บ่
บ่หลับมันวาง
แต่ว่าคันไฟขึ้นแล้วนะ
อันนั้น
อันนี้นะ
คิดว่าเลิกประมาณเท่าไหร่มั้ย
เที่ยงคืนค่ะ
อืม
งอก่อนกับเที่ยงคืนมาขืนเที่ยงคืน
บ่
มา
งอก่อนกับเที่ยงคืนนั่นแหละ
หงุดหงิด
วันนี้ทำไม
ก็จะอาบไฟเฟยกันยังวะ
เห็นบ่ที่อันที่เราเว้าอะเว้าที่ไอ้แคทเว้าในพอได้ยินบ่อย่าว่าเด้อเลขสิออก16ออกอีหลี
เราบอกแล้วเราบอก
ว่าจั่งใด
บอกว่างเถอะ
ฮะ
บอกว่างเด้
ก็ว่าเลขที่ออกนี่
เลข16 17แหม
FC นั่นฝันว่าได้กอดน้องมานะซื้ออายุน้องมานะก็ได้ถือจนโทรมา
น้องมาแล้ว16 ปีบ่
17 ปี
17
เฮ้ย รู้ว่าบอกคืน
เขาก็ตีกลับไปกลับมาหั่นดิน้องมานะเขามือใด
เอิ้นนะ
เอาวันที่ 17
เขาว่าที่อัน
16
อายุ16ปี16 17เขาก็ถือตรงๆแล้ว
คือถามอยู่ว่าฝันหยังคือว่าบ่ได้ฝัน
เนอะ
บ่แม่นแม่ FC เพิ่นฝัน
มันญาติมันได้เงินหลายเลยบ่เอา
มานานั่นติมานาเนี่ยฝันแต่ว่าได้ไป โผล่หม้องนั้นแล้วก็ไปโผล่หม้องนี้จนเมื่อย
โพบังนั่นแล้วก็โพบังนี่โพบังนี่กันแล้วว่าโพบังนั่น
<laughs> จนเมื่อย
กลับไปกลับมาอยู่
โอ้ไกล
รู้สึกว่าอันนี้คือไม่ได้ฝันหรอก
อะ
โอ้ไกลได้เก็ดศูนย์
ชีวิตจริง
อืม
เขาแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า
ผมยังซูมอยู่
เป็นบ่าวขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าใสเดะ อะไร อันนี้คันเว้าตามหลักเนาะพี่น้องใสหมดแต่ว่าตรงเข่ากับตรงศอกยังไม่ใส
มันดับ
เออ
บ่แต่ว่ามันใสอีหลี
อย่าพูดแบบนั้น
<laughs>
จะ
มันต้องไปขัดผิวทั้งโต
แซวไหมตีบ โอ้ย
อิหยังเกาะ
เอา
ตกใจค่ะอีก
นอนนอน
มันต้องไปเข้าสปาทั้งตัวไปคัด
เออ เออ ใส่ชุดนี้จะไปเพิ่นเป็นบ่าว ไปซื้อทะเลบางแสนเด้อนี่พี่น้อง
เอาเงินมาให้บ่ล่ะบอย
นั่นไง
เอามาอยู่
โอ้เขาโอนให้กันแล้ว
แม่เพิ่นบ่มีเงินใช้ เพิ่นละโอนให้ 300
ใส่กิ้งกิ้งเดี๋ยวจะใส่อีหยัง
เว้าเนี่ย
ฮะ
เว้า
เจ้าก็ว่าจั่งซี้ตั่วแม่ก็ส่งไปเฮ็ดเรือนคือโตนั่นล่ะ <laughs> บ่ <laughs>
บอกแล้วร้อยเที่ยล่ะ มึงบ่ฟัง
ลูกลา
ลูกบ่อืดลูกบ่อืดบ่
ลูกลา
เออ
อยาก
เออ
ลูกได้ซุมื้อมื้อละแสนสองแสน
ถ้าลูกบ่อึดบ่อยากนะครับ
จีบ
เดี๋ยวจะบอกสิเลยเมีย
เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ อิหยังเกาะ มานะมาแล้วขอเงินมานะซื้อน้ำโค้กก่อนนะว่าซั้นได้แล้วบ่มานะบ่ยากเดะเออ
มันยากเด้ล่ะ
มานะ บ่ยากจักเทื่อว่าแต่ว่าอยากนะแม่
ว่าแต่ว่าเท่านั้นล่ะคนที่เฮ็ดนำคนที่เฮ็ดนำให้กินเบิดบ่หวงดอก ถ้าคนที่มาหวังนั่นหวังเล็กหวังน้อยนำข้อยนั่นบ่ได้กินยาก
รถผู้ใดฮ้อง วันนี้ทำการแสดงที่พัทยา
นี่แหม
อะไรนะตัวเองเขาอะไรเขาตะโล
เขาตะโล
พิมพ์มาว่าเขาตาโลกะฮอดเลยพี่น้อง
โอ้ย โทรกลับไปอีกอยู่มันเฮ็ดหยัง
นั่นก็
คิวอยู่
โทรตามพนักงานกัน
คนนักร้องเต้นไม่มาล่ะโซเฟียก็มาล่ะ
นักร้องขึ้นโครงหน้ากันเบิดแล้ว ข้อย ฮัลโหล เอาอยู่ไส ป๊าด
อือ
โอ้ยสู
อยู่ไส
อ้าวจะตื่น
เอา
อ้าวสงสัยมันจ้างเขากางเต็นท์ครับ
เอา บ่แม่นกางเองสงสัยนางลืมเอามาไว้มั้ง
สิลืมบ่ได้เดะ เพราะเรามีทุกคนมา
มันนอนอยู่ไสมันนอนนอกประตูไปเช่าโรงแรมนอน
อันนี้ก็หกบ่แม่นอันนี้ก็6
บ่ได้เดะ
โมงแล้วก็สิได้ขึ้นหน้าขึ้นหยังแต่ว่า
บ่แม่นตามที่จริงน่ะ
อันนี้เครื่องสำอางยังบ่มา
เห็นบ่ของต้นน้ำน่ะเรียบร้อยแล้วค่ะอีโมเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ ชุดเขาเลี้ยงดีคือหยัง อือ
จะได้ปรึกษากันนำนางอยู่ เพราะเขาต้องเอาคนที่มันพร้อมที่สุด
เฮ็ดเรียบร้อยชุดเรียบร้อยบัดนี้
ก็บอกก็อันนี้กันเอานะ
รองเท้าเขาก็เอามา
อย่าเว้าพื้นคนในคลิปถ่ายคลิปอยู่อย่า
แม่น
เขาเว้า
เว้าจิกๆจอกๆ
เอาก็เรียบร้อย
เขาบ่มา
ว่าเรียบร้อย
<laughs>
อย่าเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้จั่งซั้นจั่งซี้
อาจจะของพาเขาเว้าเนาะ ว่ากางเต็นท์
น้องมานะเว้าจั่งใดก็ได้
พูดน่ะ นะ
จะมีชื่อบุคคลที่สามเข้ามาจอกๆแจ๊กๆแหน่ ไปมั่วๆเดะ เจ้าอยากเป็นข่าวบ่
เบิ่งคอ
แม่เจ้าจับแต่มันก็บ่หลุดดอก
อุ๊ยคือด้วงจั่งซี้ เบิ่งคอเพิ่นก็ดำว่าซั้นพะนะ
เบิ่งพี่น้อง
ฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลมเบิ่งลมลมเย็นๆเอานะคะ เอาสำหรับพี่น้องที่ใช้คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
แม่นพอกันไหม
<chuckles>